ตื่นเต้นแทนเลยเนาะ
ทางเอื้อยก็สิขออนุญาตมอบให้ทางน้องเพิ่นเลยเนาะ
โดย
จำนวนเงิน
เงิน
เท่าไหร่ก็
จะ 10,000
10,000 บาทกับ 150,000 กีบ
กับ แสน ลองนับเบิ่งดูลองละ
นับเบิ่งกันเนาะ
เผื่อมันตกมันเหียอยู่ใส่
โอ้ หนึ่ง
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
คันเฮีย
สองสามสี่ห้า
ให้เนาะให้ FC เพิ่นเบิ่งนำกัน
หก เจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้เป็นเงินกีบเด้อ150,000
โอเค
ครบบ่ 10,000
โดย
โดยครบเด้อ
ครบเนาะ เด้อเปิดภาพมากะอยู่กับน้องพร
โดย
ผู้จบผู้งามคือเก่า
นักฮ้องเสียงดีเนาะ
โดยสบายดีน้องละ
โดยสบายดี
โดยสบายดี
โดย
นักร้องเสียงดี
เสียดายเนาะมื้อน่ะ
อืม
ฝนตกมีแต่เสียงฝนบ่
บ่แม่นคือถ่ายในมื้อฮ้องเพลงอะมันลงแล้วมันลงบ่ได้เนาะ มันติดลิขสิทธิ์
โอ้
ฮ้องเพลงไทย
<laughs> ฮ้องเพลงไทย
ต้องฮ้องเพลงลาวเนาะ
แม่น แต่ก็ได้ลงแล้ว FC เพิ่นก็ได้ฟังแล้วจนข้ามมื้อ จั่งเข้าไปกวดเบิ่งอ้าวติดลิขสิทธิ์ว่ะ
อืม
<laughs> แต่มีหลายคนญ้องไปประกวดอันอิหยังเกาะไมค์ปลดหนี้เด้อเจ้าว่า <laughs> ให้ประกวดร้องเพลงซั้นเด้อเพิ่นว่าซี้นะเห็นเสียงเจ้าม่วนเพิ่นว่า
แม่นนั่นแหละ
เออ
โดย
ในอนาคตเนาะ
โดย
บ่แน่ใด อาจจะได้เป็นนักร้องหรือเปล่าอยากเป็นอยู่บ่
ใจมักเลยแหละ
ใจมัก
ใจมักในทางนี้เลยเนาะ
โดย
ได้แสวงหาอยู่บ่ทางนี้ได้ติดต่อคนแบบเล่นดนตรีอยู่บ่
อืม
ก็ยังแต่ว่าแบบ แต่มันอยู่ในใจซื่อๆนะแต่ว่ายังบ่ได้ทันติด้ต่อหาไผ
โอ คือบ่ลองเบิ่งน้องหลายเสียงดีเสียงผ่านนี่นี่นะ เป็นนักร้องได้เลยเนาะ
ลูกคออิหยังก็มีเนาะ
อืม โดย มื้อนี้ก็มาพ้อกันบ่าย 2 โมงปลายๆ
คือ แม่นคือมื้อนี้หยุดงานแม่นบ่
โดยแม่นแหละ
หยุดงานก็บ่ได้ไปทางใด
อืม
ที่แรกว่าสิไปหาเห็ดผัดฝนตกเลยซะ
เฮ็ด
โอ้
ตกจนฮอดเก้าเฮ็ดดินได้เฮ็ดดินเฮ็ดเผิ้งบ้านเฮา
หยังออกนะน้องล่ะ โอ
เฮ็ดแซ่บโตนี่เนาะ
้
โดย
มาแกงรวมใส่กันเนาะ
แม่นเฮ็ดรวมเลยแหละออกนะ
แบบนี้
คันไปหาก็ได้อยู่บ่
ได้ได้ ได้แต่ว่ามันต้องไปแบบยับไปอีกบ้านเฮามันบ่มีเป็นป่าอ้อยเบิดเลย
เออ
อื
ต้องยับไปอีกไปหาบ้านเพิ่นไปซี้นะ
ม โอ
ยังมีโคกอยู่บ้านข้อย้มันบ่มีโคกแล้ว
ว่าสิไปแต่ก็ฝนลัดทางก่อน
แม่นจน9 โมงฝนตกเมื่อเช้านี้
อ๋อแสดงว่าฝนอยากให้เจ้าพักผ่อน
เนาะ ทางเอื้อยบ่ได้ตกและครึ้มซื่อๆทางเอื้อย้
โอ
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่นี่
โดยกินข้าวกับต้มหมี่นะ
ข้าวต้มหมี่
โดย
ไปอาหาร
อาหารก็ อาหารหยังเกาะ
อาหารญี่ปุ่น
อาหารญี่ปุ่นบ่
มื้อเช้านี้แกงเห็ดปวกไก่น้อย
โอ
บ่แม่นว่าสิกิน้คู่คาบดอกกินแต่แบบว่า
อืม
ยามขะมะขะมังก็กินจังซี้นะ
เวลาแบบมีเนาะเวลาแบบเราออกไปนั่นไปนี่บ่ได้เนาะหรือว่าหาแนวกินอื่นบ่ได้เนาะ
โดย แม่น แม่น
มันก็กินแทนได้หั้นแหละมันก็
โดย
เห็ดปวกไก่น้อยนี่ เป็นตาขี้คร้านต่างเนาะ
คันสมมุติว่าเราเก็บมาเราเด็ดตีนมันโลดก็โอเคแต่ว่าคันเราเก็บมาเด็ดอยู่เรือนแล้วมันเปื้อน
บ่
อื
มันแยะ
เนาะแม่นเนาะน้องหลาเนาะเด็ด
โดย
แสดงว่าต้องเด็ดขาตอนน่ะบ่มันออกแล้วเนาะ
แม่น
เออเด็ดเอาแต่ดอกมันขามันนั่นแหละเนาะ
เออ
โดย
บ่ต้องลกออกหมดเหง้ามันเนาะ
โดย
โอ้อือๆๆโดยๆๆ
อืม เป็นอะไรน้องละเรื่องหัวใจ
เรื่องหัวใจบ่
แม่น
<laughs> หยุดอยู่นำลาวหั้นแหละหยุดอยู่นำเพิ่นแหละ
มั่นใจแล้ว
ก็
จักเปอร์เซ็นต์แล้วอะ
ขอเป็นร้อยได้บ่เพราะว่าแบบ
อ๋อ
เฮาก็ลมผู้เดียวหั้นนะเราอยากลมผู้เดียวก่อน
100%
อืม
แม่น
มื้อนั้นจักเปอร์เซ็นต์ก็มื้อน่ะ
99บ่หรือว่าแนวใดแม่นบ่
มื้อนั้น
จักเปอร์เซ็นต์ตัวน่ะ
90บ่
90
ประมาณนี้หรือเปล่า <laughs> จำบ่ได้เนาะ
จำบ่ได้รู้แต่99เนี่ยประมาณนี้แหละรู้แต่เลขเก้านี่แหละ
<laughs> เนาะ
เออ
เอาก็มัน
มื้อนี้100ได้เนาะ
โดย
อ
คือว่าง่ายๆคือเจ้านี่แบบมั่นใจเนาะมั่นใจตัวเอง
ื ม
โดย
ว่าสิคุยกับอ้ายเพิ่นเนาะ
โดย
แน่นอน100%เนาะ
แม่น
อ้ายเพิ่นฟันธงให้แล้วบ่ทางอ้ายเพิ่น
เพิ่นเว้าว่าเอาที่เอาตามเจ้าตามใจเจ้าแหละลาวว่าแต่ว่าข้อยน่ะข้อยลมนำเจ้าได้ลาวว่า
อืม
ข้อยคบกับเจ้าได้ข้อยลมนำเจ้าได้แต่ว่า มีหยังก็ต้องถามหัวใจตัวเองได้ลาวว่าต้องมั่นใจจากตัวเองก่อนจั่งบอกเขาเจ้าลาวว่า
อื ม อือๆโดยๆ
แต่สำหรับเราเราว่า เราก็ว่า
อืม
เลาเว้าส่ำนี้ เราก็แบบเลาก็บ่ได้เว้าแบบตะลบตะแลงบ่ได้เว้าแบบ
อืม
เว้าให้อิหยังความหวังเรามากมายเนาะ
โดย
มีแต่เรามั่นใจเราเองหั้นแหละมีแต่เราแบบเชื่อถือเลาเองแบบซี้นะ
อื มอืมๆๆโดยโดยโดย
ก็คือแบบว่าทางเจ้าได้คุยได้อบรมกับเพิ่นเนาะเจ้าก็น่าจะรู้ดี
โดยให้เบิ่ง โดยเพิ่นว่าให้เบิ่งการกระทำเอาเพิ่นว่าน่ะบ่ให้ตัดสินใจด้วยตัวเองเพิ่นว่า
อืม หั้นเดะนี่แหละคำว่าจั่งใดคนแบบผู้ใหญ่สมกับเพิ่นมีอายุเนาะ
แม่น
บางคนนี่ เอานั่นเอานี่มาอ้างเนาะ
โดยแม่นแหละ
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้ได้แต่คำเว้าเนาะ
โดย
อันนี้เพิ่นให้เบิ่งเบิ่งไปตามขั้นตอนเบิ่งแหน่
โดยสำหรับข้อยข้อยบอกข้อยสำหรับข้อยนะสิเป็นหยังก็อย่าข้อยว่าน่ะข้อยขอลมผู้เดียวก่อนอย่างน้อยก็แบบ
อืม อืม
เราลมผู้เดียวมันก็ผิดหวังผู้เดียวก็ไคแน่เนาะอันนี้บัดลมหลายคนแบบ
แม่น
มันก็สิเป็นหลายๆ แบบเห็นหลายๆคนมันก็สิแบบแตกต่างกันเนาะ
โดย
อันนี้ไค
แม่นๆ
โดย
แน่แบบเราลมผู้เดียวเป็นหยังก็อย่ามันจั่งซี้นะ
เอาง่ายๆคือแบบลมผู้เดียวบ่ต้องมีทางเลือกอื่น
โดย
แม่น
บางทีเพิ่นเลือกผู้นี้ก็เสียดายผู้นั้นเลือกผู้นั้นก็เสียดายผู้นี้หั้นนะ
แม่นๆๆเราลมหลายคนแบบคำเว้าของเราเนาะบางคนเขาเจ้าหนึ่งผัด
โดย
คนเราลมกันมันมักมันฮักกันได้เนาะเจ้าว่าบ่
แม่นๆๆ
นั่นแหละเราว่าเราแบบมีผู้เดียวก็ลมผู้เดียวซะว่าซี้นะ
อืม
อยากลมกับเพิ่นผู้เดียวว่าซี้นะ
โดย
นี่แหละถ้าเจอก็ได้เลย
โดย
บ่ต้องคิดว่าสิ ไปบอกผู้นั้นแนวใดบอกผู้นี้แนวใดเนาะ
แม่นๆๆความรู้สึกของข้อยคือแบบซี้
นั่นแหละ อืม
ถ้าว่าเพิ่นบ่ดีหรือว่าข้อยบ่ดีก็คือต่างคนต่างหาใหม่แบบซี้นะ
อืม
โดย
นั่นแหละนี่คือวิธีที่ถูกต้องเนาะในการหาคู่ของเราหั้นแหละ
อื ม
โดย
คุยทีละคนเนาะน้องละ
อืม แม่นๆนั่นแหละ
เป็นความคิดที่ดีแรง อืม
แต่ว่าการตั้งแต่คุยกันมามีแล้วบ่แบบที่เพิ่นเว้ามาแล้วเพิ่นเฮ็ดให้เห็นนี่
นั่นแหละ
ก็ยังเพิ่นบอกว่า ให้สาวลาวน้อยไปหาเด้อเพิ่นว่าซี้นะ
อืม เออ
โดยบ่ได้บอก
<laughs> แต่ว่า
แสดงว่าคำตอบน่ะอยู่ใน
ปริมาณหรือว่าบ่ได้บอกหยัง
เออ
มื้อนี้เนาะ
โดย
แต่ก่อนที่สาวน้อยจะมาหานี่เพิ่นได้บอกหยังไว้อยู่บ่ซะ
แม่นได้เอ่ยได้กล่าวอิหยังอยู่
กับเพิ่น
บ่
บ่
เออ
ได้กล่าวหยังมากมายมีแต่บอกว่าให้สาวลาวน้อยไปหาเจ้าเองเด้อวันอาทิตย์
เอ
โอ
ข้อยว่าโดย้
อ
มีหยังก็ตามอ้ายเลยข้อยว่านะ
เออ
อือๆๆๆ เอาง่ายๆคือต่างคนต่างตามกันเนาะ
โดย
อืมๆๆเอาทางอ้ายเพิ่น
เลาก็บ่เคยบังคับจิตใจข้อยเดะ
อื
อืมนั่นแหละ
เลาเป็นคนแบบโอ้จักสิเว้าแนวใดเนาะเราก็หากะลมกันเลาก็ว่าก็แม่นความ
มอือๆ
อืม
เลาเราหากะลมกันเลาว่าเบิ่งกันไปก่อน เราก็เข้าใจ
โดยโดย
แบบต่างคนต่างเข้าใจกันน่ะ
อืม
อืม
ในการอบรมกันนี่ร่มแบบผู้ใหญ่เนาะ
โดย
แบบว่างก็จั่งคุยกัน
แม่น
บ่ว่างก็บ่คุย
บ่เป็นหยังหั้นนะทางเราก็แบบเราบอกเลาไปก็บ่เป็นหยังทางเลาก็บ่เป็นหยังแบบซี้นะ
อืม อื
บางทีก็โทรหากันก็บ่มีสัญญาณก็แบบ
ม
มันก็แม่น <chuckles> แม่น
เนาะสัญญาณคือกันทางเพิ่นน่ะเนาะ
แม่นแม่นมันยากตัวเดียวนี้
บ่ค่อยมีสัญญาณดอกทางเพิ่นน่ะ อืมสัญญาณค่อนข้างยากแน่
โดยแม่น
ขาดสัญญาณก็อย่าใจเราบ่ขาดต่อกันก็พอแล้วเนาะ
แม่น <chuckles>
<laughs> สัญญาณมันก็ยังสิไปสิมาอยู่เนาะ
<laughs>
โดยแม่น
สัญญาณเนาะ
โดยโดยโดย
เออ อิหยังก็แล้วแต่เนาะ
เราก็ว่าเออแบบมันก็ดีเดะแบบสัญญาณคลาดเคลื่อนแบบมันก็เฮ็ดให้เราแบบคิดฮอดเพิ่นหั้นนะอีหลีเดะ
จั่งใด <laughs> ก็นั่นแหละนั่นแหละ
แบบ
โดย
เออมันคุยกันยากยิ่งคุยกันยากยิ่งแบบ
เออ
อยากรู้จักเรื่อยๆหั้นน่ะอยาก
คุยดิ
โดย
อืม
อืมนั่นแหละ
<laughs> ต้องศึกษาเบิ่งใจกันไปอีกเนาะ
แม่นแม่น
โดยโดย
สิเป็นหยังก็แล้วแต่สิได้คุยน้อยหรือคุยหลายก็แล้วแต่มันอยู่ที่หัวใจของสองคนเนาะ
โดย แม่น
เออว่ามันสิมีความสัมพันธ์แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อกันส่ำใดเนาะตัวนี้เนาะ
โดย
อืมนั่นแหละ
อืม โดยโดย มื้อนี้ทางเอื้อยมาก็ถือว่านำข่าวดีมาให้กับแม่นหรือว่า
โดย
เอามาให้ก็แม่นบ่
แม่นเอามาให้กับแม่น
โดย
<laughs> เพิ่นทั้งสองน้องหลาเอ้ย
โดย
เออ
เออคือทางอ้ายเพิ่นก็ได้มอบหมายให้เอื้อยนี่ประสานงานให้เพิ่นต่อเนาะ
โดย
<coughs> ก็บ่ฮู้ว่า เงินจำนวนนี้น่ะทางน้องสิเอาไปเฮ็ดหยังสิเอาไป ลงทุนค้าขายหรือว่า ไปใช้ไปจ่ายก็สิแล้วแต่ทางน้องเนาะเพราะว่า
โดย
คือเพิ่นก็ได้เฮ็ดตามที่ว่าเพิ่นเคยเว้ากับน้องเนาะแต่บ่ฮู้ว่าเออเพิ่นเว้าน้อยหรือเว้าหลายแต่เพิ่นก็
โดย
ไปเรื่อยๆหั้นนะน้องล่ะ
โดย
ก็เป็นจำนวนเงิน
อืม
ถือไป10,000เนาะ10,000อันนี้นะ กับ150,000กีบเพราะว่า เพิ่นเหลือเพิ่นหักค่าธรรมเนียมเด้น้องล่ะ เหลือเพิ่นหักค่าธรรมเนียม
ตื่นเต้นแทนเลยเนาะ
ทางเอื้อยก็สิขออนุญาตมอบให้ทางน้องเพิ่นเลยเนาะ
โดย
จำนวนเงิน
เงิน
เท่าไหร่ก็
จะ 10,000
10,000 บาทกับ 150,000 กีบ
กับ แสน
โดย
ลองนับเบิ่งดูน้องล่ะ
นับเบิ่งกันเนาะ
เผื่อมันตกมันเหี่ยอยู่ใส่
โอ้ หนึ่ง
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
คันเฮีย
สอง
อืม
สามสี่ห้า
ให้เนาะให้ FC เพิ่นเบิ่งนำกัน
หก เจ็ด แปดเก้าสิบอันนี้เป็นเงินกีบเด้อ150,000
โอเค
ครบบ่ 10,000
โดย
โดยครบเด้อ
ครบเนาะ
โดย
เมื่อได้เงินจากเพิ่นแล้วก็ให้น้องเพิ่นเนาะ
อืม
เออเฮ็ดแนวใดเฮ็ดแนวใดต่อหั้นนะสิบ่บอกนะเป็นแนวใดก็
โดยโดยโดย แม่น เป็นแนวใดเนาะ
<laughs> เออเด้
จังว่าติ๊กตอกติ๊กตอกเออ <laughs> ก็บ่มีหยังหลายน้องล่ะเนาะก่อนอื่นนั้นเอื้อยก็อยากขอบมุกขอบใจทางอ้ายเพิ่นหั้นแหละเนาะที่ไว้เนื้อเชื่อใจให้เอื้อยนี่เป็นธุระให้เพิ่นเนาะ
โดย โดย
เงินก็มาฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ และทางน้องพรนี่สิเอาเงินจำนวนนี้น่ะไปเฮ็ดหยังน้องล่ะ
มื้ออื่นนี้ข้อยว่าสิไปเบิ่งรถเพราะว่าข้อยอยากไปเบิ่งรถจีนที่แบบว่ามันราคามันยังถูกอยู่หั้นนะแล้วข้อยอยากแบบว่า
อืม
อยากไปเบิ่งข้อยอยากถามเขาเจ้าว่ามันดาวน์ได้บ่ราคาส่ำนี้ข้อยสิให้ข้อยแบบผ่อนได้จักเดือนราคาส่ำนี้ส่ำนี้นะแบบเงินข้อยถึงส่ำเจ้าส่ำนี้
อืมอือๆ โดยโดยโดย
ข้อยอยากไปถามเบิ่งหั้นนะคันว่าเป็นไปได้ข้อยก็อยากได้รถ
อืมอือๆโดยโดย
เพราะว่าข้อยก็อยากมาค้าขายต่อหั้นนะเพราะว่าหนึ่งแล้วข้อยก็ออกงานแล้วข้อยอยากมาขายเครื่องข้อยเว้าแท้เลยนี่
โอ้อืมๆก็คืออยากขายเครื่องเนาะ
โดยแม่น
โดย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 
อย่างน้อยก็แบบข้อยกลับมาแต่แบบว่าม่อนบ่อนคือแบบก็บ่แตกต่างกับจากไปเฮ็ดเวียกเนาะไปขายเครื่องก็แบบกลับมาจากไปขายเครื่องก็คือแบบมีแนวมาต้อนลูกพ่อแม่เราน่ะ
แม่น
มีแนวมาให้พ่อแม่เรากินแล้วรายได้ก็บ่ขาดหั้นน่ะ
อืมอือๆๆโดย
ว่าง่ายๆคือการขายเครื่องรายวันนี่เราเงินเรามันจะเข้าออกเข้าหมุนเวียนทุกๆมื้อเนาะ
โดยแม่นแล้ว
เราไปขายมาได้เงินเราก็ซื้อได้ทุกมื้อเนาะ
แม่น โดยทางทุนทำกำไรมันก็อยู่ในหั้นเดะ
อืม โดยโดยโดย
อืม อย่างเช่นเราก็ทุนนี่เอา ไว้ซะเนาะ
โดยเอาไว้ซื้อมื้ออื่นซะแบบซี้นะโดยทุนนี่เราเอาไว้ซื้อมื้ออื่นซะกำไรมันนี่เราก็ซื้ออยู่ซื้อกินแต่ละมื้อซะซี้นะ
กำไรเราเห็นแล้วกำไรเนาะ อา อืม อืม อืมนั่นแหละ
ที่เกลือแป้งนัวที่มันขาดเหลือซี้นะ
อืม
อืมถ้าว่ามื้อใดแบบกำไรได้ดีเนาะคือว่า
โดยโอ้ ก็
โดย
ก็เก็บยอมไปนำคือว่าแหล้วเราก็เนาะ
โดยแม่น
โดยโดยเป็นความคิดที่ดีนะน้องหลาเนาะและ
อืมๆ
โดย
มื้ออื่นนี่สิไปเบิ่งรถเนาะ
โอ้
โดย
ว่าทางร้านเพิ่นสิว่าแนวใด
โดย
อืมอือๆไปเบิ่งอยู่
เป็น รถธรรมดาแม่นบ่
แม่น
ไส
เชโนเดะ
เซโนเนาะ
โดย
โอ
ไปเบิ่งอยู่เชโน
้ เบิ่งอยู่เซโนทุกคน ก็หวังว่าอาจจะได้อาจจะไล่หั้นแหละน้องหลาเอ้ย
โดย
ได้อยู่
ตามงบประมาณเราเนาะ
แม่น
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
บ่ต้องห่วงบ่ต้องกังวลว่าย้านบ่ได้เนาะ
โดย
เรามีเงินอยู่10,000 บาทนี่ปกติเนาะการที่เราจะไปดาวน์เนาะประมาณ4-5,000นี่ก็มันก็ดาวน์ได้อยู่เรื่องดาวน์
โดยมันเป็นรถจีนแหน่เดะเนาะ
อืม
หนึ่งแต่ว่ามันสิหนักตัวเวลาผ่อนซื่อๆ
โดย
ถ้าเรายืมน้อยหั้นนะ
โดย
อืม
แม่นๆบัดนี้ส่วนที่เหลือเนาะ เป็นยังเหลืออยู่ได้ <laughs> ยังเหลืออยู่500
ของไผบัดนี้
บาทเพิ่นให้หลานน้อยเพิ่นว่าก็คือสิอยู่ผู้ในอู่นี่แหละเบิ่งนี่นะ
ผู้อู่นี่บ่
ก็เป็นจำนวนเงิน500 บาทน้องหลาเอาไว้ให้เพิ่นเด้อ
แม่เพิ่นไปไสแม่เพิ่น
บ่รู้ว่าแม่เพิ่นไปไส
โดยแม่มันอยู่ใน แม่มันอยู่ใน
เอ้า
อืม
ป้ารับแทนเนาะ
โดย
ป้าบ่แม่นบ่
ป้าหับแทนเนาะ
แม่นข้อยเป็นป้า
เออต้องป้าเนาะ
น่าสิแม่นป้าพู้ เบิ่งเบิ่งหน้าเพิ่นดู
ป้ารับแทนเนาะป้ารับแทนเพิ่น
อู้เบิ่งในทุกคนเห็นบ่เออกำเอากำเอา
อยู่ในอู่เพิ่นนอนอยู่
แพมเพิร์สแพมเพิร์ส
เออ เอ
<laughs> เห็นบ่
อ
<laughs>
อ้าตื่นมาแพมเพิร์สแล้ว
โอ้เนาะจะเป็นตาฮักตาซังอะดีเนาะผู้
เอ้ย เอ้ย ป๊
เอ
เด็กน้อยเพิ่น
ากำ
เป้อยู่
ทุกคน
บ่ปะเลยใบหยังน้อน่ะน้อ
อืม
เหี่ยวแล้วบ่ฮะ หั้นน่ะได้เงินเหี่ยวฮวดเลยล่ะเฮ็ดเหี่ยวรับโชคเลยแล้วอะ
เหี่ยวแล้วเหี่ยวแล้ว
เออตะ ป้าได้จักเดือนแล้วน้องหละ
เดือนหนึ่งกับ10ปลายมื้อนี่บ่
ก
อืม็เดือนกว่าเดือนปลายเนาะ
สามฮอด 2 เดือนเนาะ
โดย
กิน
น้ำนมแม่หวาน
กินนมแม่โอ
อื
โดย
้
ม
ถ้าว่าค่าซื้อก็สิ้นเปลืองก็แพมเพิร์สแม่นบ่เนี่ย
โดยซื้อแต่แพมเพิร์ส
ซื้อแต่เพิ่นเพิดเนาะ
อืมก็ยังดีเนาะ
โดยข้าวบ่ได้กิน
อืมๆนั่น
อื
กินก็กินนมแม่
แหละอย่างน้อย
มอืมๆ
โดย
โดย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  อ่ะ
แต่คือแบบในเงินส่วนนี้น่ะอ้ายเพิ่นได้เลื่อนปากบ่ว่าเพิ่นสิให้เจ้านะ
เพิ่นบ่ได้บอกจำนวนเงิน แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเจ้าอยากได้รถราคาส่ำใด ข้อยว่าอยากได้รถจีนมันจั่งสบายข้อยเว้านะ มันก็บ่ได้แบบสิแพงจนเกินไปหั้นนะ
โดย
แบบว่าเราก็สู้ได้ คือ
อืม
โดย
สมมุติว่าอ้ายบ่ท่วงบ่ทันฮอดเดือนมาจั่งซี้นะ ข้อยก็ยังแบบหาตัวนี้ไปจ่ายได้ข้อยเว้านะ
โดย
อืมเอาเขาเอิ้นว่าเราอยากเอาส่ำงบเราหาได้เนาะ
อืม
โดยแม่น
อืม
ถ้าในใจเรื่องการเอารถเนาะในใจเราก็อยากได้ตัวมันดีเนาะตัวมันราคาแพงเพราะมันสะดวกสบายอยู่แต่ว่าเราก็
แม่นแม่นแม่น แม่น โดย
เอาง่ายก็เอามาต่อทุนก่อนเนาะ
โดย
เอารถคันนี้ต่อทุนก่อนถ้าเผื่อรถข้างหน้าหั้นแหละ
แม่นค่อยเป็นค่อยไปเนาะน้องเนาะ
โดย
ถ้าเราได้ดีเราก็จั่งว่ากันใหม่เนาะ
โดย
อืม
อืมแต่บางทีเพิ่นเราสิท่าเก็บออมมาไว้สิหาเอารุ่นอนาคต เงินมันสิหายไปซื่อๆเนาะ
โดยแม่นแล้ว
แล้วก็
โดย
อิหยังธุรกิจที่เราวางไว้มันก็สิดำเนินบ่ได้บัดนี้
แม่น
จั่งใดก็สู้ๆหั้นแหละ
โดย
ถ้าว่าตั้งใจแล้วก็ต้องเฮ็ดให้ได้เนาะ
โดย
แม่น
แล้วก็เฮ็ดให้เพิ่นเห็นนำ
แม่น
คือเพิ่นเฮ็ดให้เจ้าเห็นแล้วนี่
<laughs>
<laughs> เพิ่นพร้อมสนับสนุนว่าซั่นซะเนาะ
แม่น
เพิ่นพร้อมสนับสนุน
โดย
อืม
โดยโดยโดย <laughs> เนาะ ดีมุกดีใจนำน้องหลายๆก็คือแบบว่า
โดย
ในการผ่อนรถเนาะน้องละน้องคิดว่าสิเอาจักเดือน ระยะเวลานี่
เราก็ไปถามราคาของรถก่อนหั้นนะว่ามันสิเท่าใด
อื
เพราะว่ามันก็
ม
แม่นอยู่มันเป็นรถจีนมันก็สิแบบเขาก็สิบอกตามรุ่นตามหยังมันหั้นนะ
อืม
โดย
ข้อยก็เอาตามนั้นคือกันเพราะว่ามื้ออื่นข้อยก็สิโทรหาเลาแหน่หั้นนะ
อืมอืมอืม
โทรให้เลาแบบได้รู้นำกันว่ามันเป็นแบบใดหั้นนะ
โดย
อืม
ว่าเอออ้ายตัวนี้โอเคบ่เราก็
อืม โดย
เคยไปดาวจักเทื่อบ่
มีแต่พาน้องไปดาวน์รถเลานี่แหละมีแต่พาน้องไป
อืม ดาวของน้องหลายปานใดของน้องของไทยบ่ของน้องนี่
อืม
9,000
9,000
โดยของไทยเว็บร้อย
โอ
อื้ ม
เริ่มต้นแบบไปวางดาวถึง9,000บ่
โดยแม่นแหละ
อืมอือๆๆง่ายอยู่บ่
โดย
ง่ายอยู่แต่ว่าคือว่าแหละมันผัดผ่อนไปเรื่อยๆจนฮอด3-4ปีนะก็สิว่าแบบ
อืม
อืมอืม
มันผัดหลายเนาะ เราผัด
แม่นๆ
เราผัดอยากแบบว่าเออแม่นอยู่เราค้าขายแต่แบบเราก็อยากได้ตัวที่มันแบบเราเอาสู้ไหวก่อนหั้นนะ
เอาตาม
อืม
อย่างน้อย
กำลังเราดีกว่าเนาะ
แม่นอย่างน้อยก็สมมุติว่าข้อยดาวน์ซะมื้อนี้5,000
อืม
เงินตัว5,000นี้ข้อยก็สามารถไปซื้อเครื่องได้หั้นนะ
โดย
อืมๆๆนั่นแหละ
สามารถไปตั้งหลักได้กว่า
อืม
แม่นๆ
ข้อยหากว่าสิฮอดเดือนบางเทื่อก็แบบมันได้ก็มีหั้นนะข้อยคิดแบบซี้ข้อยจั่ง
อืม
แม่นๆ
เอาตัวมันถูก
ต้องห่วงเนาะคันหาต้องได้คันหาเนาะ
อืมอืม แต่ว่าในการผ่อนการหยังนี่แบบอ้ายเพิ่นได้เอ่ยมาอยู่บ่ว่าเพิ่นสิผ่อนให้
โดย โดยเพิ่นได้เอ่ย
อืมเพิ่นสิจัดการให้
โดย
โอ้อืมก็
ก็ คือทางน้องเว้ากี้นี้แหละเนาะถ้าหากว่าเดือนใดเดือนหนึ่งที่อ้ายเพิ่นบ่ทันเนาะ
แม่นคนเราเนาะมันบ่รู้เดะมันส่องบ่เห็นนั่นแหละข้อยจั่งแบบว่าเออหาในสิ่งที่แบบนี้ซะมันก็ได้มันก็ได้นะ
อืมๆโดย
อืม
มันก็เข้าเราอยู่แล้วอะนะคันเราตั้งใจ
อา
โดย
หามันก็คือสิได้
แม่นๆความน้อง
คือเจ้าคิดในมุมนี้ก็ถือว่าคิดได้ถูกต้องเนาะ
โดย
แบบว่าบ่ต้องแบบว่าหวังนำเพิ่นฝ่ายเดียวหั้นนะ
แม่นแม่นแม่น
เราก็ต้องหวังนำตัวเราเองนำ
อืม
แม่น คันคนฮักกันมันสิไปหวังแต่นำเพิ่นมันก็เป็นไปบ่ได้เดะอันนี้เขาบ่ได้เอิ้นคนฮักกันเขาเอิ้นคนขูดกัน
อืมๆๆ
อีหลีนะสำหรับข้อยนะสิแบบแม่นสิท่าแต่แบบเออดาวน์รถมาท่าแบบว่าท่าให้เลาโอนมาให้อย่างเดียว
<laughs> คุณขูด ผ่านกันเนาะ เออ อืม
ท่าเขาเจ้าผ่อนให้แล้วเขาเจ้าบอกแล้วสิผ่อนบ่นิสัยข้อย
อืม
โดย
สิบ่เป็นแนวนั้น
อื
ข้อยต้องเฮ็ดต้องหา
อืมอืม
มอือๆๆ
ต้องทำมาหากินนะเอาง่ายๆซะ
โอ
เนาะ
บ่ได้อย่างหนึ่งข้อยก็ต้องได้อย่างหนึ่งข้อยบ่ได้ไปขาย
้
แม่น
คือข้อยบ่ได้ไปหาเครื่องขายมื้อนี้ข้อยต้องได้หาแล้วหน่อไม้กับเห็ดไปขายแล้ว
อืมอย่างน้อย
ข้อยต้องได้รายได้แบบซี้
ก็มีรายได้เนาะ
โดยข้อยต้องมี
อืม
ก็
รายได้
อย่างเช่นแบบว่าถ้าหากว่ายกตัวอย่างสมมุติเดือนนี้เราฝากมาให้สัก ผ่อนรถสัก2,000เนาะ
โดย
สมมุติว่าเจ้ามีเจ้าก็ไปเติมใส่อีกเนาะ
โดย
อุ๊ยๆๆๆๆ
เออไปได้เพิ่นสมัครบ่
เป็นหยังน้องล่ะ
สมัครน้ำลาย
เออเพิ่นสมัคร
โอ้ย
โอ
โอ
สมัครน้ำลาย้
้
ย
ยโอ๊ยๆๆๆๆๆตะปุยอยู่อันนี้อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
<laughs> อุยลุยเนาะพอดีเป็นตาซังนะแบบนี้นะ
โอ้ยแต่ว่ายังบ่ได้ใส่แพมเพิร์สบ่น้องล่ะ
ฮะ
ใช่อยู่แต่ว่ากลางเว็นบ่อยากให้ใช้มันแบบมันใหญ่ขึ้นนำมื้อนะย้านมันร้อนมันอับย้านขามันเปื่อย
มันร้อนบ่ เนาะ
โอ
โอ้
ก็บ่อยากให้ใช้บัดนี้
้
ลิ้นน้ำลายเลย <laughs> ฝนสิตกบ่อยากนอนแน่เนาะ
อ้าว อย่าพาตื่นนะแม่เอ้ย
โอ้เราอยากนอนน่ะ
อุ๊ยตื่นได้ไหม
<laughs>
จ๊ะเอ๋
สมัครน้ำลาย
จ๊ะ โอ
อืม้
ยเนาะ
ให้นะเอิ้นหาแต่ป้าได้ให้เนี่ย
เบิ่งแก้มเพิ่นจนเป็นเขาเนาะ
โอ
เออ้
เวียเอ้ยมาลูกนะเวียเอ้ย
แม่
โยดน่ะ
มาบักหละแน่
อึบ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 
เพิ่นอยากนอนเนาะบ่ได้มีบ่หรือว่าแนวใดนอนดนแหละ
แสบก้นจังเนาะเพิ่นเหี่ยวได้กินนี่นะ
กำลังนอนพอดีอันพอดีอายมาฮอด
เอ อ
เอ
ควรเวลานอนเพิ่นบ่จักนี่ <laughs> เนาะเบิ่งแหน่เพิ่นยังงั้นยัง
อ แม่นอยู่เสียงดังเด้ ป๊าดเด้อ
ตาเพิ่นอยากหลับอยู่นะ
<laughs> ช่างคือมาขี้ร้ายแท้อันนี้ <laughs> เออ
เวีย เวียมาบักหละแน่เวียยามมันให้เด้
อืมเพิ่นหาว
เด้แม่น้องเพิ่นออกมาเอาเลย
โอ้ แม่นบ่แม่บ่เนี่ย
แม่น
อืม เบิ่งหยังแม่นี่โดยสบายดีนี่แม่เพิ่นลูกสิใหญ่กว่าแม่เดะแบบนี้น่ะ
แม่น
ขอบใจเพิ่นแม่
เนาะ
เพิ่นฝากผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยเหลือ เออน้องน้อยเพิ่น
ขอบใจเพิ่น ฮะ
อืม
เว้าอยู่บ่จักแนวล้มคันสิเว้า
<laughs> โดยโดย
ขอบใจเพิ่นแล้วให้พรเพิ่นแล้วเนาะ
อืม อืม
ผู้ใหญ่
เว้าเป็นบ่
<laughs>
เอาให้
อวยพรผู้ใหญ่อวยพรเป็นบ่
เอ้
ฮะเอาไปแล้วบัด
ย โอ
นางหาแม่
มัน้เล็บ
อืม ไปอยู่นำแม่เพิ่น
อยากกินจี้อะ
อ่ะแม่นน่ะ
เอ้าทางนี้ก็เอ้าบัดนี้
เอ้า ผู้นั้นก็ เห็นหยังน้อเห็นหยังน้อ เห็นหยังเห็นหยัง
ไม่ยังลูกละ
เห็นหยังเห็นหยังผู้น้อยนี่
เอาพี่ เอาพี่ไปได้ได
แพ งโอ้ย
ไปได้ไดเอา
สบายดีสบายดี
แพงอ่ะสบายดีทุทุทุ
สบายดีลูกละ
สบายดีนะ
บ่สบายเด้บ่อยู่ได้มื้อนี้นะ
ทุทุทุ
โอ้บ่สบายบ่
เออ
บ่สบายวัดย่างกายน้ำพ่นซื่อก็เป็น
เอ
เนาะ
อ
ช่วงนี้แฮ่งช่วงหน้าฝนโอ้ย
แม่น
หาดนอนเนาะ
เป็นได้ลูกฮะ
เฮาก็บ่เป็นหยังเนาะลูกเพิ่นก็บ่สบายทุกคนเลยก็เสาะแหน่สัก
โดย
อ่ะ
หน่อยหนึ่ง
ก็มีแต่นั่นแหละผู้ใดเข้าเบิ่งคลิปนี้เนาะเออถ้าหากว่ามีคำใดๆ
แพงลูกละเอาน้องไปก่อนลูกละเอาน้องไปก่อนไว้ลูกละไว้
อยากแนะนำทางน้องเพิ่นก็แนะนำมาได้เนาะทางน้องเพิ่นก็ยินดีทำตามหั้นแหละ
เอาน้องไปก่อนไว้ ซื้อขนมไปซื้อขนมไปซื้อขนมไป
อืม
ซื้อขนมไปไว้ซื้อขนมไป บ่สบายเลย
เอ้
เพิ่นบ่สบายเนาะ
ยเนาะ
เนี่ยมีหยังอีกบ่สาระน้อยมีหยังสิเพิ่มเติมอีกบ่
เออ ก็มีแต่ว่าให้ทางน้องเพิ่นนี่ก็ลองศึกษาเบิ่งกับพิจารณาเบิ่งอ้ายเพิ่นเนาะ
โดย
ว่าอนาคตสิเป็นชู้เป็นแฟนหรือว่าเป็นสามีภรรยากันได้บ่เนาะก็คือทางอ้ายเพิ่นก็ว่าแหละบ่ได้คาดหวังหยังเนาะมีแต่ว่าปล่อยให้เป็นตามโชคชะตาเพิ่นว่า
โดย
ให้เวลาเป็นข้อพิสูจน์ให้เห็นเนาะ
โดย
สิเป็นจั่งใดบางทีเราคุยหวานกันมื้อนี้
แม่นๆ
มื้อหน้าอาจจะขมหรือว่าอาจจะขมมื้อนี้ มื้อหน้าอาจจะหวานเนาะ คนเราหั้นแหละมันต้องมีแบบดีแหน่แล้วก็บ่ดีแหน่อยู่นำกัน
โดย แม่น
อืม
ก็คือว่าหั้นแหละเพิ่นก็บ่ได้ว่าต้องคาดหวังอิหยังมากมายเนาะ เพิ่นก็แล้วทางนี้ ทางนี้ก็แล้วทางนั้นว่าซั้นซะเนาะ
โดย แม่นแล้ว
เว้าง่ายก็ใจมันก็อยากตรงกันแล้วนะ <laughs> ใจก็ตรงกันเรียบร้อยแล้วใจก็ได้
โดยโดยโดยเอาก็โอเคเนาะก็มีแต่ว่าให้ทางน้องเพิ่นสมฮักสมหวังเนาะน้องพรเนาะ
โดย
โดย
ลองพิจารณาอ้ายเพิ่นเป็นพิเศษแหน่ <laughs> โดย
โดยโอเคสิได้ขอตัวจบคลิปเนาะ
โดยโดยโดย
ภารกิจก็เรียบร้อยแล้ว โดยสบายด
สบายีดีเด้
สบายดี โดย
อ